สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่องนะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง สัญญาณเตือนดีไม่ดีของคนมีองค์ ข้อสังเกตของผู้ที่มีองค์เทพสำหรับผู้มีข้อสงสัยกับอาการแปลกๆที่เกิดขึ้นกับตัว หรือมีผู้มาทำนายทายทักว่ามีองค์ ส่วนมากมีปัจจัยร่วมดังที่จะกล่าวต่อไปนี้ครับ อาการของผู้มีองค์เทพ หนึ่ง มึนศีรษะข้างเดียวเป็นประจำ บางทีทางการแพทย์จะบอกว่าเป็นไมเกรน สอง หนักต้นคอ บางครั้งหนักบ่าสองข้าง เหมือนมีใครมาขี่คอ บางครั้ง นั่งรถอยู่ดีๆ ก็รู้สึกหนักบ่า สาม แน่นหน้าอกเป็นบางครั้ง เหมือนหายใจไม่อิ่ม บางคนเป็นจนบ่อย หมอว่าเป็นโรคหัวใจ สี่ ฝันแม่นยำ มีลางสังหรณ์แม่นยำ บางทีเรียกว่าสัมผัสที่หกหรือซิกเซนส์ ห้า ชอบฝัน หรือตีเป็นตัวเลข เสี่ยงโชคได้ใกล้เคียง บางทีผิดแต้ม แต้มเดียว กลับบนกลับล่าง กลับหน้ากลับหลัง ซื้อทีไรก็เฉียวไปเฉียวมาเป็นประจำ แต่ถ้าไม่ซื้อไปบอกใครเขาก็จะถูก หก บางครั้ง หูจะได้ยินเสียงเรียกชื่อเบาๆ เหมือนเสียงกระซิบก็มี เสียงดังก้องในหูก็มี เจ็ด ไปตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์หรือมีอะไรลี้ลับจะรับรู้โดยการสัมผัส ขนลุกขนชัน เย็นไปทั้งตัว แปด บางครั้งสวดมนต์เป็นภาษาบาลีอยู่ดีๆ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาอื่น รัวเร็วขึ้น เก้า หากนั่งสมาธิจะได้หูทิพตาทิพเร็วกว่าคนอื่น กรณีที่เกิดจากสัมภเวสี ถูกคุณคน ถูกของคุณไสยมนต์ดำ หนึ่ง ปวดศีรษะเป็นประจำ สอง ปวดไหล่เป็นประจำ สาม มือเท้าชาเป็นซีก สี่ แน่นหน้าอกมากผิดกว่าปกติ ห้า ปวดบริเวณกระเบนเหน็บ หก มีอาการแน่นจมูกข้างใดข้างหนึ่งเสมอเวลานอน และสามารถกลับข้างได้ตลอด เจ็ด เกิดภูมิแพ้กระทันหัน แปด มีอาการเหม่อลอย เก้า อยู่ๆไม่ชอบอาบน้ำ สิบ หน้าตาหมองคล้ำผิดปกติ สิบเอ็ด เวลาเขาใกล้จะได้กลิ่นเหม็นเน่าจากคนที่ถูกของ สิบสอง นอนฝันร้ายเสมอ สิบสาม มักพบเจอสัตว์มีพิษเสมอ เช่น งู ตะขาบ แมงป่อง กิ้งกือ ในที่ที่ไม่น่าจะพบเจอ จากสองข้อด้านบนจะสามารถสรุปได้อย่างไรว่าเป็นเทพหรือสัมภเวสี ถ้าเป็นเทพต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าอาการต่างๆน่าจะออกมา ในทางที่ดีครับ ลักษณะของการประทับองค์ หนึ่ง ประทับจากส่วนล่าง คือสัมภเวสีหรือวิญญาณที่ตายแล้ว สอง ประทับจากด้านหลัง คือวิญญาณทั่วไปที่มีฤทธิ์มีอำนาจ มักขนานนามเรียกว่าเจ้าพ่อเจ้าแม่ สาม ประทับจากด้านหน้า คือวิญญาณของมนุษย์ที่ไปเกิดเป็นเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกา สี่ ประทับจากทางบ่า มักเป็นเทพ หรือดาบสในระดับกลางๆ ห้า ประทับจากกลางกระหม่อม มักเป็นเทพในระดับสูง นี่คือหลักเบื้องต้นง่ายๆสำหรับการใช้สำรวจตัวเอง และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องเรื่องเล่าเล่าเรื่อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ